ครับวันนี้จะพาทุกคนมาฝึกกระโดดเชือกแบบ side swing เป็นอีกหนึ่งท่าที่จะช่วยให้การ กระโดดเชือกสนุกมากยิ่งขึ้นครับ ลองทำตามดูนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง My l a m d e d วันนี้จะพาเพื่อนๆมากระโดดเชือกอีกหนึ่งท่านะครับ คือท่า side swing เป็นการเหวี่ยงจากด้านข้างเรามากระโดดข้าม เป็นอีกหนึ่งท่าที่จะทำให้การกระโดดเชือกสนุกมากยิ่งขึ้น ไปชมกัน
ครับเพื่อนๆที่เริ่มฝึกใหม่ๆลองฝึกแกว่งเชือกไปมาแบบไม่ต้องกระโดดนะครับ ใช้มือขวาหรือมือซ้ายก่อนได้เลยครับ ทำซ้ำๆแกว่งให้เกิดความคุ้นชิน จากนั้น มาฝึกจับแบบ2มือครับ ให้มือขวาอยู่ด้านบนหรือมือซ้ายอยู่ด้านบนตามที่เราถนัดนะครับ
ลองหมุนควงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งจังหวะ
มาดูจังหวะสโลว์ช้าๆครับ ดูที่มือได้เลยนะครับ ตัวอย่างจะใช้มือขวาอยู่ด้านบนครับมือซ้ายอยู่ด้านล่าง หรือใครถนัดซ้ายใช้มือซ้ายอยู่ด้านบนและมือขวาอยู่ด้านล่างได้เลยครับ จังหวะนี้สลับมาใช้มือซ้ายอยู่ด้านบนครับ ถึงขั้นตอนนี้จะใช้เท้าช่วยหยุดจังหวะเชือก ซ้ายขวาหยุด ทำแบบนี้ซ้ำๆครับ แกว่งซ้ายขวากางแขนแล้วใช้เท้าหยุดเชือก ส่วนมือสลับขึ้นลงครับช่วงนี้จะเป็นซ้ายขวาหยุด ซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่างซ้ายอยู่ล่างขวาอยู่บนแล้วก็หยุด จะสลับมือไปมาหรือจะใช้ข้างถนัดอยู่ด้านบนยาวๆก็ได้ครับ ดูจังหวะสโลว์ช้าๆครับ ขวาอยู่บน ซ้ายอยู่บน หยุด ทำไปสักพักรู้สึกว่าคล่องแล้ว ทำได้แล้ว ก็ใส่ท่ากระโดดหนึ่งจังหวะเข้าไปเลยครับ แกว่งเชือกไปซ้ายกลับมาขวา กางแขนออกแล้วก็กระโดด ทำซ้ำๆครับ ดูตามจังหวะช้าๆเลยครับ ทำตามขั้นตอนต่างๆได้แล้ว กระโดดได้แล้ว มากระโดดเข้าจังหวะ แกว่งเชือกเลยครับ ขยับจังหวะ ช้าเร็วตามที่เราถนัดได้เลยครับ ท่านี้มีหนึ่งจังหวะกลับไปกลับมา แล้วก็กระโดด และ 2 จังหวะคือแกว่งด้านขวา 2 ครั้ง แล้วไปซ้าย 2 ครั้งสลับไปมา หรือที่เรียกว่า Double Side Swing มีให้ชมต่อใน Side Swing EP 2 มาติดตามชมครับ
ลองเอาไปฝึกตามดูครับทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ทำซ้ำๆซ้ำๆก็จะทำได้เองครับ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ลงมือทำ แรมเด็ดทำได้ คุณก็ทำได้